สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนการศึกษาขั้นพื้นฐานของไทยกันอ่าก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐนั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งสพฐเขาก็มีวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจนะคะ องค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุข
ใช่ครับ วันนี้เราจะเจาะลึกลงไปดูเลยว่าเอ่อการวางแผนการบริหารโครงการ แล้วก็การติดตามผลของเขาเนี่ยมันทำงานยังไงมีโครงสร้างแบบไหน
อืม เราก็จะใช้ข้อมูลจากเอกสารสรุปภารกิจ แนวทางแล้วก็ปัญหาที่สพฐเขาเจอในการทำงานจริง ๆ นะคะ
ครับเป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจกลไกทั้งหมดตั้งแต่ภาพใหญ่ระดับชาติเลย ไปจนถึงการปฏิบัติในโรงเรียนจริง ๆ ว่ามีจุดเด่นยังไง แล้วก็เจอความท้าทายอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าครับ การวางแผนเชิงยุทธศาสตร์
ค่ะ
สพฐนี่เขามีกรอบการวางแผนที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ มันเชื่อมโยงกับแผนใหญ่ของประเทศเลย ทั้งยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจ
ค่ะ อย่างแผนปฏิบัติราชการ ห้า ปีล่าสุดนี้ก็เห็นชัด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ครับ ตั้งเป้าไว้หลายอย่างเลย การศึกษาเพื่อความมั่นคง สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันเอ่อแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาด้วย
อืม แล้วกระบวนการวางแผนเขาก็ดูเป็นขั้นตอนนะคะ มีการทบทวนภารกิจ วิเคราะห์สวอต
ครับ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค มีระดมความคิดเห็น กำหนดกลยุทธ์ ตัวชี้วัดต่างๆ ดูครบถ้วนดีครับ
แต่ว่านะคะตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ คือถึงโครงสร้างแผนจะดูดีมากเลย แต่ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ว่าการนำนโยบายจากส่วนกลางลงไปสู่พื้นที่จริง ๆ เนี่ยเอ่อยังมีปัญหาอยู่
อ๋อเหรอครับ ยังไงบ้างครับ
คือบางทีการวิเคราะห์โครงการของผู้รับผิดชอบในพื้นที่เองอาจจะยังไม่ค่อยตรงประเด็นกับภาพใหญ่หรือยุทธศาสตร์หลักเท่าไหร่ค่ะ
อืม เข้าใจครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญมาก คือเรื่องคุณภาพข้อมูล ความทันเวลาของข้อมูลด้วยค่ะ อันนี้จำเป็นมากทั้งตอนวางแผนทั้งตอนติดตามผลเลย
ครับ ถ้าข้อมูลมันไม่ครบไม่ถูกหรือมาช้า
ใช่ค่ะ ก็กระทบการวางแผนรอบต่อไปได้เลย
พอพูดถึงความท้าทายในการเอาแผนไปใช้จริงแล้ว ก็น่าสนใจว่า แล้วพอลงไประดับโครงการเลยเนี่ยสพฐเขาบริหารจัดการยังไงครับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจบ้างไหมครับ ที่พอจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้น
อ๋อ มีหลายโครงการเลยค่ะ คือหัวใจหลักของการบริหารโครงการของเขาก็คือ พยายามทำให้เป้าหมายชัดเจน ลดความซ้ำซ้อน แล้วก็ใช้ทับศัพท์สินให้คุ้มค่าที่สุด ทั้งเวลางบประมาณ
ครับ
ตัวอย่างที่น่าสนใจก็เช่น โครงการพัฒนาผู้บริหารแบบใช้ Project Based Learning คือให้เรียนรู้จากการลงมือทำจริงไปเลย
อืม น่าสนใจครับ
หรือโครงการที่เน้นทักษะดิจิทัลอย่าง โอ บี อี ซี eSports หรือการแก้ปัญหาเชิงรุกอย่างโครงการเชียงราย Zero Dropout ที่พยายามลดเด็กหลุดออกจากระบบ อันนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ
ครับครับ
หรือแม้แต่โครงการเล็กๆ ในระดับโรงเรียนเอง เช่น การจ้างครูต่างชาติ หรือติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อความปลอดภัย ก็ถือเป็นการบริหารโครงการในระดับปฏิบัติค่ะ
ครับ แต่ถ้ามองในมุมของประสิทธิภาพหรือว่าผลกระทบจริง ๆ ที่เกิดขึ้นล่ะครับ มันเป็นยังไงบ้าง มีประเด็นอะไรที่เราควรจับตามองเป็นพิเศษไหมครับ
อืม จุดที่น่าสังเกตนะคะ คือมันเหมือนมีความตึงเครียดอยู่หน่อยๆ ระหว่างกรอบที่ส่วนกลางวางไว้ กับการทำงานจริงในพื้นที่นะคะ
ตึงเครียดยังไงครับ
คือข้อมูลมันสะท้อนว่าบางทีคนทำงานในพื้นที่อาจจะมีภาระงานเยอะมาก หรือบุคลากรจำกัดทำให้ส่งงานหรือทำโครงการได้ล่าช้าไปบ้าง
อ๋อ ครับ เข้าใจได้
แล้วก็อีกอย่างคือการเน้นตัวชี้วัดเชิงปริมาณมาก ๆ เช่น อัตราการเบิกจ่ายงบประมาณ อย่างโครงการสวัสดิภาพเด็กเนี่ยเบิกจ่ายได้สูงมาก เก้าสิบเก้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์เลย
โห สูงมากครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็สำคัญแหละในแง่การบริหารจัดการ แต่มันก็อาจจะทำให้เราเผลอมองข้ามผลลัพธ์เชิงคุณภาพจริง ๆ ของการศึกษาในระยะยาวไปหรือเปล่า การหาจุดสมดุลตรงนี้ก็เป็นเรื่องท้าทายค่ะ
ประเด็นเรื่องการวัดผลนี่น่าสนใจมากครับ แล้วระบบติดตามประเมินผลของสพฐตอนนี้เขาเป็นยังไง ใช้เครื่องมืออะไรและวัดอะไรเป็นหลักครับ
ค่ะ วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือดูความคืบหน้าการใช้ทรัพยากร ว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ไหม ระบบหลักๆ ที่ใช้ก็มี สอง ตัวค่ะ คือ อี เอ็ม เอส ซี อาร์ อันนี้ไว้ติดตามโครงการเป็นรายไตรมาส
ครับ
กับอีกตัวคือ อี เอ็ม เอส อันนี้ไว้ติดตามตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติราชการเลย
แล้วตัวชี้วัดนี่เขาวัดอะไรบ้างครับ ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็มีหลากหลายค่ะ เช่น ผลคะแนน โอเน็ต เฉลี่ยต้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือการมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีคุณภาพในโรงเรียน หรือแม้แต่การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการค่ะ
อ๋อครับ แล้วความท้าทายในการติดตามผลนี่ มันยังเป็นเรื่องเดิมๆที่เราคุยกันตอนต้นหรือเปล่าครับ เรื่องการประสานงานเรื่องคุณภาพข้อมูล
ใช่เลยค่ะ ปัญหาหลักๆ ยังคงเป็นเรื่องการประสานงานระหว่างส่วนกลางกับพื้นที่ การสื่อสารนโยบายที่อาจจะช้าไปบ้าง
อืม
แล้วก็คุณภาพข้อมูลที่ยังอาจจะไม่ครบถ้วน ไม่ถูกต้อง ไม่ทันเวลา แล้วก็อาจจะรวมถึงความใส่ใจของผู้รับผิดชอบในการให้ข้อมูลด้วยค่ะ อันนี้ยังเป็นอุปสรรคสำคัญอยู่
ครับ
แล้วมีประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ คือระบบติดตามผลเนี่ย มันมี สอง เป้าหมายหลักๆ คือ หนึ่ง เพื่อกำกับดูแลให้เป็นไปตามกฎระเบียบ หรือ compliance
ครับ
กับ สอง คือเพื่อการเรียนรู้และปรับปรุงหรือ learning แต่จากปัญหาที่เจออย่างข้อมูลที่มาช้า หรือเน้นแต่ตัวเลขเชิงปริมาณ มันก็อาจจะทำให้ดูเหมือนว่า ระบบมันกำลังเน้นไปที่การกำกับดูแลซะมากกว่าหรือเปล่า มากกว่าการจะนำข้อมูลมาใช้เรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาจริง ๆ นะคะ
พอจะสรุปภาพรวมได้ว่า สผทนี่เขาก็มีโครงสร้างการทำงานที่เป็นระบบดีนะครับ ทั้งการวางแผน การบริหารโครงการ การติดตามผล
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ความท้าทายสำคัญก็ยังอยู่ที่การเชื่อมโยงระหว่างส่วนกลางกับพื้นที่ปฏิบัติจริง ๆ เนาะ การจัดการข้อมูลให้มันมีคุณภาพทันเวลา
ค่ะ และการสร้างสมดุลด้วยระหว่างการทำตามกฎเกณฑ์ กับการวัดผลกระทบที่แท้จริงทางการศึกษา
ครับ ซึ่งการทำความเข้าใจกลไก ความท้าทายพวกนี้นี่สำคัญมากเลยนะครับ ครับ
ค่ะ
ในเมื่อระบบของสพฐเนี่ย มันค่อนข้างจะพึ่งพาแผน แล้วก็กระบวนการรายงานผลที่ชัดเจนจากส่วนกลางมาก ๆ เลย
อืม ค่ะ
แล้วพวกนวัตกรรมหรือว่าวิธีการแก้ปัญหาใหม่ ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นเองในระดับพื้นที่แบบว่า ครูคิดเอง โรงเรียนคิดเอง แต่แบบมันอาจจะไม่ได้อยู่ในกรอบแผนที่วางไว้เป๊ะๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ นึกภาพออก
มันจะมีโอกาสได้รับการสนับสนุน ส่งเสริม หรือถูกมองเห็นคุณค่าในโครงสร้างแบบนี้ได้ยังไงบ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ